โอ้โห
โอ้โห ด่าไอ้เหี้ย
ด่าน อาร์ พี ดี วะ
อืม
สภาพสภาพ โอ้โหกูโดนคนแรกเลยสัตว์
ตัวอะไรอะ รีบหาเครื่องกัน
ตัวตลก
ถ้าไม่ปั่นก็คือไม่เสร็จเลยต้องรีบอะ กูหาเครื่องเจอแล้วกูหาเครื่องเจอแล้วแต่เต้มันจุกตรงนี้วะ เต้เอาจริงเลยเอาจริงเลย
โอ้ยเต้สัตว์อยู่ตรงกูอีกเอ็มจี
โอ้โหนิ้วแดง
นิ้วแดงเหรอสวยแล้วทีเดียวล้มแล้วปอนถ้าโดนนะ
เออ
รีบปั่นรีบปั่นเจอเครื่องไหนก็ปั่นไปก่อนเลยบอล ถ้าเครื่องยิ่งเสร็จแล้วยิ่งได้เปรียบ
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
จัดเต็มเลยเต้เอาจริงเลย
โอ้โหเฮียมีกี่ขวดวะเนี่ย
มันมันมันบัฟอะได้ข่าวอะมันบัฟมีหลายขวดขึ้นมันบัฟ
มีกี่ขวดวะเนี่ยไอ้เฮีย
ถ้าไม่ไหวก็ยังงกแล้วเต้ไม้อะถ้าถ้าไม่ไหวก็พับเลย
หลุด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 
โอเคโอเคสวยสวย เครื่องเดินแล้วเครื่องเดินแล้ว
กี่ขวดวะเนี่ยไอ้เฮีย
สองเครื่องสองเครื่องมึงจุกสองเครื่องแล้วนะ กูเจอมึงฮิวแล้วไอ้เต้มันฮิวอยู่ข้างข้างหลังมึงอะปอน เออไอ้เต้มันปั่นอยู่ข้างหลังมึง
ไอ้เฮียไม่มีของเงินด้วย กลับมาเอากูกลับมาเอากู
โอเคโอเคโอเคสองเครื่องสองเครื่อง เฟิร์นก็ปั่นเสร็จแล้วนะ สวย
หลัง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 
ระวังระวังระวังนิ้วแดงเต้ปอน
โอ้โห
นิ้วแดงนะเฮ้ยไม่ทันไม่ทันบล็อกบล็อกบล็อกก่อนบล็อกสวยพับเลยอย่าเพิ่งพับอย่าเพิ่งพับ
เฮ้ยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยเพื่อน สวยสวยสวย สวยสวยสวย
ปอนพับพับพับไม่ไหวก็พับ มันดักมันดัก
เฮ้ยพี่เฮ้ยเดิน เดินผิดเดินผิดโทษโทษ
โอ้โหต้องมีไฟฉายนั่นเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงบอกอะไรวะ
ติด ติดเสาอ่ะ
ติดเสา เพิ่งเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งไม่เป็นไรปอนเฟสหนึ่ง
ใช่ใช่
ปั่นล่อให้ปั่นล่อให้
เดินผิดเหลี่ยมเมื่อกี้
ปั่นล่อแล้วปั่นล่อแล้ว
เมื่อกี้หน้าทักตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะดันไปวิ่งวนอีกรอบ
เออ ตาบอดตาบอดเออจริงจริงๆดึงได้ว่ะเมื่อกี้คาดการผิด กูดึงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปทับไม้เลยทับไม้เลย
ไอ้เหี้ยคนนี้ของร่วง
โอ้ เป๋แล้ว
กูขอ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 ตรงนี้กูขอตรงนี้
วนวนวน มาตีกูมาตีกู
ถ้าพับได้พับนะปอน ซ้ำซ้ำไอ้ปอนแน่วะเต้
ไอ้เหี้ยเอ้ยของร่วงสัตว์
ตัวของร่วงบอกแล้ว เอาไฟฉายมากันหมดนะ
โอ้โหสโล
ไม่ไม่ได้กูกูกูกันให้กูกันให้ไม่ทันวะ
ไม่โดนโดน โดนตัวโดนว่าแล้ว
รีโคฟกันไหมเต้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากล่องก่อนกล่องกูอยู่ไหนวะเนี่ย
มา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  ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องเอากล่องกัน
จะทันไหมครับ
ทันดิ ดีกว่าเสียทิ้งมามามากูฮิวให้ บอลไปทิ่มหลังใช่ไหม
เฮ้ยทีมหลังเนี่ยอะไรกูวิ่งเล่นกับมันอยู่เนี่ย
มามาเต้มาอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
หลุดแล้วหลุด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 
เอ้า
โอเคสวยสวยสวยฉีกไปไกลเท่าที่ไกลได้เลย
หลุด หลุดแล้วหลุดแล้ว
สวยสวยสวย
ตัวเรานะตัวเรานะ ระวังนะ
เราเราไม่มี
ไฟมันกลับมาหาเรา
เดี๋ยวเราเอาเสร็จคนนึงอะ ไม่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 เป็นไรเกมมาทางเรา นะ
ทางเราเยอะ
<laughs> นะ วงเล็บนะ
ไอสัตว์ได้เห็นกูอีกกูกูใส่
น่าจะเป็นเนียนนะปอนเหมือนกัน
กูสาเนียนเพราะว่าโดนแผลรถแค่
ไม่ไม่เป็นไร แต่มึงต้องเล่นเนียนนะทีเนี้ย
ปักหลัง
มันใส่
ปักหลังหมดแล้ว
มันใส่ add-on มันใส่ add-on เลยมาไม่รู้ว่า
น่าจะเกี่ยวกับการมองอะ
ไม่ไม่แบบมันปลาหลายขวดจัดเลย
ไอ้ปอนทีนี้มึงเล่นเนียนเนียนนะนะไม่ต้องห้าวนะ
ไฟฉายกูตกไปแล้วด้วย
กูมีกูมีขวดขวดยา
เก็บไว้ให้อยู่ กูเก็บไว้ให้อยู่
ไอ้เต้เก็บละ
เล่นไปก่อน
ดึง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 เดี๋ยวปั่นล่อให้
ตายแก้วกู
กูไม่ให้มึงตายอะไปเลยกูไม่ให้มึงตายน่าเอาเข็มมาจะมีประโยชน์กว่าวันตอนเนี้ย
อืม
พลาดมากเลย
เกือบไปแล้วกว่า
ไปห่างๆเครื่องหน่อยปอน เดี๋ยวนะขยับไปขยับไปก่อนขยับไปก่อนมันมาวันมามาปอนเนียนก่อน
เออ
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไปไปมึงอะ
แรกแล้วนะ
เฮ้ยไปอย่าข้ามงี้
ไปไปไปมึงอะมึงอะไป อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ปอนปอนปอนอย่าโดดที่อย่าโดด
มาสิมาดิ
มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว กูเล่นให้กูเล่นให้ฉีกไปฉีกไป
อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะ
โอเคไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
ถ้าล้มล้มในไม้นะล้มในไม้
โอเคโอเคโอเค
ล้มในไม้นะล้มในไม้ล้มในไม้
ตรงไม้นะตรงไม้ละตรงไม้ละ ไอ้ปอนไปไปที่อื่นเลยมึงอะ ไอ้เต้มาพับไม้ละ เอาไม่หลุด
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าไอ้ปอนตาย
ของของไม่พลาดก็ได้ของไม่พลาดก็ได้เว้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไอ้ปอนเฟสสองแล้วมึงเห็นไอ้ปอนเปล่าวะนะ
เอ้ของ ของไม่พลาดก็ได้เว้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยี่ไม่ใช่ป่ะ ของไม่พลาดก็ได้เว้ย
ไม่รู้ว่าไอ้ปอนตายไม่ได้ให้รู้ว่า ปอนปอนมึงไม่มึงไม่ต้องห้าวแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> ไม่ต้องห้าวแล้วนะ เอาเอาไว้ห้าวตาหน้าเฟสสองละ
อยู่บนเสาไว้ก่อนอยู่บนเสาไว้ก่อน
ไอปอนไอปอนไม่เห็นมึงไหมนะ
มันมาหากู มันมาหากูอีกแล้ว
เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
อยู่กับหนูอยู่กับหนู
ไปบูนะไป
เอ้ยไม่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 
โอเคโอเคอยู่กับเฟิร์นละ
ไล่คนอื่นไล่คนอื่น
เต้เต้เต้เดี๋ยวค่อย regroup ว่าปั่นดีกว่าเสียเวลาปั่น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 
เข้าบูนเข้าบูนเข้าบูน
เข้าบูนเข้าบูนปั่นกัน มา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 
ทัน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 
ไอปอนไอปอนไปนู่นเลยไปนู่นไปนู่นเข้าบูนอยู่ตรงบูนอยู่ตรงนู้นเหมือนกันเอาไอปอนเสร็จ ไปแอบไปแอบไปแอบ
ทันทันดูดิ
ไปแอบไปแอบเดี๋ยวกูปั่นฮะ
ข้อดีของการอยู่ในบูน
ยังมีเครื่องให้กูเล่นอีก
ไปแอบเหมือนกันไปแอบ เฟิร์นโดนเฟสหนึ่ง กูปั่นไม่กลัวแล้วเนี่ย ไปปั่นไกลๆไอปอนมึงอะ มามาหากูมาหากู
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
อ๋อ มันเข้าขวดแล้วจะเห็นออร่าสีเหลือง เข้าขวดสีเหลืองจะเห็นออร่า
เอ้าแล้วกูมีผิดบัวน่ะ
เดี๋ยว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 กูไปดึงเอง
แล้วกูมีผิดบัวน่ะ
กูดึงเฟิร์นกูดึงเฟิร์น ไอปอนไอปอนไอปอนอยู่ไกลตรงนั้นอยู่คนละปีก เอาเฟิร์นไปหาที่ regroup
เอ้าแล้วกูมีผิดบัวน่ะ
เข้าบูนเข้าบูนไหมเดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้ไปก่อนไอเต้อยู่ข้างหลังเราไอเต้อยู่ตรงนู้นไอเต้อยู่นู่น เอ้ยมันอยู่นี่ ไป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 
ไปไปไป
บอกผิดบอกผิดขอโทษ บอกแค่
เอ้ยมีแทง
ไปเลยไปเลยฉีกไป เอามีแข้งหลังเหรอ
มี
เข้าบูน
เข้าบูนไว้เข้าบูนไว้เข้าบูนไว้
โอเคโอเคเพิ่งจะเฟสสองแล้วไปเลย แทงหลังนะ มาดึงกูหน่อยเต้ มันอุ้มเฟิร์นเลยวะ
แล้วทำไมกูอยู่ไม่ได้วะ
สวย มาเอากูแน่วะดูแล้ววะ คาดการผิด ไปเข้าบูนแล้วเสร็จแล้วอะ เต้เต้เต้กูขอสปินไม่ทันมาไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยมึงฉีกไปเลย ไม่รู้ว่าเฟิร์นอยู่แทงหลัง กูต้องเล่นเนียนเหมือนไอ้ปอเลยนะ เข็มมีประโยชน์กว่าเยอะเลย
เนี่ยทำไมมาตรงนี้
ปอนปอนไปหลบเลยเฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
เดี๋ยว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 
มึงสู้ก็ได้ถึงขั้นเข้าแล้วเหรอ
เฝ้าเหรอ
เฝ้า
เดี๋ยวนะ
คาดการผิด จะแลกเหรอเต้
ได้เลย
ไป ขัดกัน
ไป มึงเคยล้มไหม อยู่กันเลยอยู่กันเลยอยู่ในบูดิอยู่กัน
ปอนปอนปอนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ในบูอยู่ในบูเอออยู่
เมื่อกี้คาดการผิดอะให้มันตีฟรีเลยปอนปอนเราหลบเราหลบเราหลบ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 
ไปไปไป วิ่ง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 
วิ่งไปคนละทิศ
ไปอยู่หน้าบ้านนะไปตกอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
โอ้โหเอาเข็มมามีประโยชน์กว่าเยอะเลยเข็มกับเฟืองแดงอะ
เฟิร์นเฟิร์นมันดักนะมันดักนะมันดักนะวิ่งกลับมาเฟิร์นเฟิร์นวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เดี๋ยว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 
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาทางเดิม มันดักมันดักมันดักวิ่งกลับไปทางเดิม
กองไปดึงกองไปดึง มาเอากูแล้ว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 
ไม่เฝ้าอ่ะ
มาเอากูแล้วนะ มาเอากูนะเอากูนะ
เออเดี๋ยว
ตาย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  พับเลยกูพับจริง กูพับจริง
ทำเลยทำเลย
พับเลยกูพับแล้วตอนนี้จะตายแล้ว เหมือนจะหลุดแล้วเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด
เข้าบูเข้าบูเข้าบู
นะ
ไม่มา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  มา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 
อยู่ไหนมันอยู่ล่างอยู่บนนะ
บอลบอลหาที่อยู่ก่อนหาที่อยู่ก่อนแอบไปได้แอบไปนะ บอลอยู่ไหนนะ
ว่าว่าว่า กูเห็นมาละเดี๋ยว
อยู่ไหนอะ ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องท้ายเริ่มยากอะไอปอนไอปอนกูอยู่กูอยู่ในนี้กูอยู่ตรงบูน ใครใครเนี่ยใครเนี่ยใ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูหนู
ครวิ่งมาเนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โทเทม มันมีโทเทมสาม
รีวิวกันเลยรีวิวกันรีวิวกัน
เฮ้ยมันอยู่นี่ เรียบร้อยเลยกูอยู่ตรงไม้ อยู่ตรงไม้ใครอยู่ตรงไม้บ้างอยู่ไม้อยู่ไม้
เฮ้ยวิ่งไม่ทันแน่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้มอุ้มอุ้มมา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 
ไม่ทัน
วิ่งไม่ทันนะแบบไปเลย
สวย
สวย
เฮ้ยหนูไม่ใช่พี่เต้ว่ะ
สวย
เฮ้ย แล้วผมโดนแล้วไง
<laughs> สวยเฟิร์นขอบใจมาก ใครอยู่ข้างบนอะที่เจ็บอยู่อะ
หนูหนู
วิ่งวิ่งมา
เต้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ยิงมาได้ยิงมาได้ตรงเนี้ยยิงมาได้
เอา เอากูก่อนก็ได้กูเฟสสองเลยแล้วไม่เป็นไร
<laughs>
มันเห็นได้ไงอะ
ใครอ่ะหันมาหน่อยใครคนนี้ใครอ่ะ
มันพาไปเลย
เออ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ปอนฉีกไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟฉายไฟฉายใช้ไม่ได้นี่หว่าลืม
กูไม่มีไฟฉายในมือเลยตอนเนี้ย
มันมาแน่วะ เต้มึงบล็อกให้กูนะ ถ้ามา
โอ้โหไม่มี perk มองเพื่อนวะ เหี้ยไอ้กระทืบเครื่อง
เดี๋ยวนะมันมี perk มองก็จริงแต่เราไม่บิดเบือน
มันไม่บิดเบือนกูยังเต็มอยู่เลย
เออ ทำไมบิดเบือนมันไม่นั่นวะ จริงๆมันต้องมองไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นไปไปเฟิร์นไป พับได้พับละ นี่เนี่ยเฟิร์นเฟิร์นพี่ฮิวให้หลุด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  อ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ ต้องเล่นแบบเนียนๆแล้วตอนเนี้ย เครื่องมันติดกันไหมอะ
แตกกูแตกกูแตก กูแตกว่ากูแตกว่า โอ้ยมากูแล้วว่า
แมวมึงเอาไอ้สัตว์
เฮ้ยมาแล้วบอลอย่าบังอย่าบังกูอย่าบังกู
ไปดิไปดิกูไป
ไอปอนมึงจะตายแล้วนะไอเต้มันเพิ่งเฟสหนึ่งไม่เป็นไร family มากเลยวันเนี้ย เล่นแบบครอบครัว
อย่าวิ่งมาจ้าเอ๋กันแบบงง
ไอปอนไปปั่นเนี่ยแต่กูไปบล็อกให้ไอเต้ต่อแม่งขวดขวดก็ใช้ไม่ได้ละ
ๆเดี๋ยวกูปั่นอยู่ตรง เรียกว่าอะไรก็เรียกไม่ถูกอ่ะ
ปั่นล่อให้ปั่นล่อให้เต้เข้าจุกเลยเห็นแล้วกูเห็นมึงละ
เอ๊อยู่ไหนวะเนี่ย
กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วปอน ไอเต้จุกอยู่มาไอเต้มันเพิ่งเฟสหนึ่งปล่อยมัน
ปั่น ปั่นปั่นปั่น ปั่นเร็ว
ทำระเบิดอยู่ทำระเบิดอยู่ แล้ว
โอ้ยแล้ว
มาแล้ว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 
แต่เนี้ยมันยากเลยนะคนละเฟสแล้ว ระเบิดก็ยังทำไม่เสร็จเลย
มาเอาลงห้องนี้เอาลงห้องนี้เอาลงห้องนี้
ให้ให้เฟิร์นรอช่วยเดี๋ยวมันต้องมามันต้องมาถีบเครื่องแน่วะถ้าเฝ้าก็เรียบร้อยอะ ติดก่อนกันเหนียว
ระเบิดไปดิ
เฟิร์นมารอช่วยนะระเบิดสองเครื่องเลยอะ ปอนปอนไปหลบปอนไปหลบ
มาแล้ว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 
ฉีกบนฉีกบอลบอลข้างบน เฟิร์นเราช่วยเลยมันมันมันมาเอาเครื่องพี่
เออ ลงมาลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไปปอนไปหลบไปหลบไป บอดแน่บอดแน่บอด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 ตุ้ม
ปล่อยไหมปล่อยไหม
บอด
ปล่อยไหม สวย วิ่ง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  กลับมาว่ะ
กูกลับไปปั่นนะกับปอน เสร็จเราเหมือนจะเสร็จเราต้องถ่วงคนนึงอะต้องสละคนนึง
เออ ไฟฉายกูไม่มีแล้วด้วย
มามามาปอนหลบหลบหลบ
อุ้ยเฮ้ยโดนแล้ว
ปอดแดงเหรอ
โอ้โหสโล มึงมีกี่ขวดเนี่ย
ปันปันปัน
กูปั่นต่อ ต้องมีคนแรกคนนึงอะ
ถ้ามันมีกี่ขวดวะ
มันบัฟมันบัฟ ไอ้ปอนลากมาเครื่องก็ได้
โอ้โหกี่ขวด กี่ขวดไว้สัตว์โอ้โหยังสลองตกด้วย
ไปฮิวกันนะไปฮิวกันนะข้างบนนะมึงลงมาทำไมเต้ โอ้โหไอ้เสร็จไม่เสร็จ กูตายแล้วไปปั่นต่อใครก็ได้
เออกูก็รอกูก็รอกูก็รอเตรียมเปิดประตูแล้วกูวะ
คือโดดเราทำไม
ใครกระโดดลงมาทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
หาวะ
โอ้
เดี๋ยวดูต่อดูต่อ
ไอ้ที่มีมีอันนั้นด้วยอ่ะไอ้ไอ้อีกอ่ะ
เออตีแล้วมันเครื่องระเบิดนะ
ที่จะพูดอะไรวะ
กระจายปั่นแล้วสัตว์
กระจายปั่นกระจายความเสี่ยง
อยู่ อยู่รวมกันเดี๋ยวแตกหมด
จะแตกคนนึงแล้วเฟิร์นจะแตกแล้ว
ไงอ่ะเดี๋ยว
สวยสวยสวยเฟิร์น ไอเต้ไอเต้เต้
เฮ้ย เฮ้ย
แตกหนึ่ง เหลือสองคนแล้วเห็นนะ
เฮ้ยรอประตูรอประตูรอประตูประตูเลย
รอประตูคนนึงสละ
ประตูเลยใกล้แล้ว
เราคนเดียว
รอดคนเดียวรอดคนเดียวเขายังดี
ประตู
เรา
ปอสละ
ประตูประตู
คนเดียว
ประตูเลยเดี๋ยว
ฟื้นฟื้น
แต่มีคนรอดคนนึง
กูปั่นอย่างนี้แหละ ประตูประตู
รอดรอดหนึ่งคนรอดหนึ่งคนเปิดเปิดเปิดคนละประตูสละคนนึง
สัตว์เอ้ยประตู
นี่มันเป็นแอบวะ
ประตูอยู่ตรงไหนวะไบค์กูหลงแล้วอะ
ประตูประตูอยู่ข้างหลังครับประตูหลังมานะไม่ใช่ประตูหน้า
อยู่
ประตูไป
บอกยังไงอีก
อยู่อยู่
ทางไหนอะ
ปีกอีกปีกอีกฝั่งอีกฟากอีกฟาก
เปิดแล้ว
ข้ามไปอีกฟากข้ามไปอีกฟากค่อยๆเนียนออกก่อนอีกฟาก
ทางไหนวิ่งไปทางไหน
ไม่ไม่ไม่ข้างหลังมึงข้างหลังมึงข้างหลังถูกแล้วไปอีกปีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย
ทางนี้เหรอ
ไม่ไม่ฝั่งนู้น ลงไปก็ได้ลงไปก็ได้ไปตรงนู้นตรงนู้น ตรงไป
นั่งเนียนก่อนนั่งเนียนก่อนนั่งเนียนก่อน
นั่งเนียนกันนั่งเนียนกัน หาหลุมเฮ้ยหลุมหลุมหลุมได้ยินเสียงหลุม
ไปทางไหนวะประตูอะ
เดี๋ยวหนู
หลุมอยู่ข้างล่างแน่เลย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างปอนอยู่ข้างล่างโดดโดด
อยู่ข้างล่างโดดไปโดดไป
โดดตรงไหนวะวิ่งวิ่งหา
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังแน่เลย
หลังหลัง
นี่นี่ตรงนี้เออไปลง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 สวยนี่หลุมหลุมสวยชนะ
เนี่ยอยู่ ยกขาขวานี่
ขึ้นหนึ่งขีดละ
โอ้โห
รอดสองวะ ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยเกมนี้กูบอกเลย